มาท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่ใน map ไทยบ้าน City ผมว่า map แนวนี้มันน่าจะเป็น map รู้ๆแหละว่าเป็นคนไทยเฮ้ยแต่มี GrabFood ด้วยว่า เราจะมาเป็นผู้บ่าวไทยบ้านใน map นี้ใครเคยเล่นคอมเมนต์บอกฉันที ส่วนใครชอบแนวนี้ก็กดไลค์ไว้ด้วยแล้วกันเหมือนผมจะเห็นอะไรวะ รับสมัครนักเรียนเลโก้ คือ อะไร อาชีวะไทยบ้านมีความรู้นำพาไกลศึกษาดีมุ่งค้นคว้า
Wow!
ฮะเหมือนจะคล้องนะแต่ก็คล้องอยู่ เอ้ยเขามีส่งอาหารด้วยเหรอมันสั่งไงวะมีท่าเต้นด้วยเหรอท่าบ้าอะไรวะเนี่ย <laughs> น่าสนใจรู้สึกว่าแมปนี้มันดูลื่นอยู่นะ <laughs> อันนั้นอะไรวะเนี่ยไปแล้วไปนู่นแล้วมีขีดความหิวดื่มน้ำอะไรด้วยเหรอในกระเป๋าเรามีอะไรยานพาหนะมีอะไรให้ใช้เหรอไม่มีเหรอ ไม่มีอะไรให้ใช้เหรอเอ้าแล้วผมไปใส่เสื้อสงกรานต์ตอนไหนวะเนี่ย แต่ผมอัดนี่มันหลังสงกรานต์นะสาดน้ำมันเชยสาดตังมาเลยช่วงนี้เราช็อต ไม่มีร้านอาวุธปืนด้วยวะซื้อได้ปะผมอยากรู้ว่ารถมันเอาที่ไหนวะ เมื่อมันจะมีเงินให้เราเก็บเงินด้วยเหรอเราต้องทำงานทำการด้วยเปล่ามันค่อยมีรถขี่เงี้ยอะไรเขาบอกว่า เฮ้ยอันนั้นมีร้านทองไทยบ้านด้วยวะ
Wow!
เฮ้ยปล้นร้านทองเอาเงินไปซื้อรถดีป่ะวะ แต่ผมไม่รู้ว่ารถมันซื้อไงวะมันซื้ออยู่ไหนวะ ร้านทองมีทองนะแต่น่าจะปล้นไม่ได้ เอ้ยบิ๊กไบค์บิ๊กไบค์เหมือนมีบิ๊กไบค์ผ่านอันนี้เซเว่นอีเลเว่น มาสมัครเป็นขนส่งดินายเรามาสมัครงานอ้าวสมัครได้ใส่ชุดเลย ยังไม่ได้พูดเลยแล้วรถเราใช้รถอะไรวะอ๋อนี่ไง รับงานเดี๋ยวอยู่เฉยตั้งผมขึ้นมา10 บาทผมสปอนอะไรไม่ได้เลยตอนนี้อย่าบอกนะให้ผมวิ่งไปส่งเงี้ย นายเอารถมาจากไหนบอกเขียนที ไม่คุยด้วย เฮ้ยเขาบอกเขาซื้อมากี่บาท ทำไมเวลาพิมพ์แล้ว ตัวหนังสือมันไปซ้อนกับลูกศรไม่ค่อยเห็น5699จักรยานเนี่ยนะ เดี๋ยวผมมาดูก่อนมันส่งของได้เท่าไหร่ อาจจะเป็นจักรยานที่แบบคาร์บอนไฟเบอร์เงี้ย โหส่งของทีเดียวได้แบบเยอะท่านผู้ชม เป็นร้อยเลยผมน่าจะได้พาแค่เดินเล่นเฉยๆว่ะไปลาออกกันทำงานได้แป๊บเดียวผมลาออกแล้วนายท่านเอาลาออกทีเดียววับมาหน้า Starbucks Coffee เลยเว้ย แล้วทำไมพนักงานต้องมาเต้นอะไรเลยวะ ไปสมัครงานร้านนี้ดิโอ้ไม่ฉันเป็นพนักงานร้านอันนี้แหละ ผมจะ roleplay แบบ ระบบหิวนะท่านผู้ชมถ้าเรารีตัวเหมือนมันจะกลับไป 100% เหมือนเดิมหรือเปล่า <laughs> ถ้าแบบไม่มีเงินซื้อของกินเงี้ย ก็น่าจะรีตัวเอาก็ได้สวัสดีแก เอาฉันต้องซื้อแล้วเนี่ย แล้วฉันเป็นพนักงานร้านนี้ฉันต้องทำอะไรอ่ะทำไมพนักงานร้านนี้ต้องเต้นเหรอหรือพนักงานร้านนี้ต้องเต้นแบบนี้หรอเนี่ยไม่ได้ทำการทำงานเลยเหรอไม่รู้ <laughs> พอละอ๋อนี่ไงม็อบเขามีม็อบให้อยู่ กำลังจะอู้เลยแล้วก็ถูเดี๋ยวคลิกเมาส์ พนักงานทำความสะอาดถ้าไม่มีลูกค้าเราก็ต้องมาทำความสะอาด ผมว่างานอันนี้น่าจะง่ายกว่านะท่านผู้ชม ถูอันหนึงได้50 บาทนะดูดิแค่ถูอ่ะท่านผู้ชมได้50 บาทอ่ะไอ้แกเป็นหัวหน้าฉันเหรอเนี่ยทำไมแกดูโหดจังอ่ะ โอ้ไม่โอ้ไม่ เราเป็นพนักงาน ว่าผมไปลองทำงานร้านอื่นบ้างดิท่านผู้ชมอยากรู้ว่ามันมีอะไรให้ทำวะเซเว่นเงี้ย จะลาออกละ <laughs> ร้านทองเนี่ยมันไม่มีคนสมัครงานหรือไงวะ เดี๋ยวทำไมพนักงานเซเว่นเยอะจังวะ คนเขาฮิตแต่โซนนู้นนะท่านผู้ชมแต่รู้สึกว่าเราจะปรับความสว่างปรับแสงได้เลยป่ะผมจะให้แสงเป็นแนวแบบ อันแรกแล้วกันแสงอาทิตย์สว่างสว่างแต่ไม่น่าสว่างแล้วตอนนี้มันค่ำละ สมัครเป็นพนักงานเซเว่นให้ฉันทำอะไรถูพื้นอีกแล้วไม่มีลูกค้าเหรอ ถูพื้นอย่างเดียวใครว่ามันจะมาเทน้ำราดขนาดนี้วะ พนักงานเซเว่นได้เงินน้อยท่านผู้ชมอ่ะ36 บาทต่อการถูหนึ่งครั้งผมไปทำร้านกาแฟเหมือนเดิมดีกว่า จะส่งของก็ได้เยอะนะแต่มันต้องวิ่งไงใช่ไหมล่ะตอนนี้ผมก็ ไม่มันดูน่ากลัวอย่างวะจะมีคนทำอะไรกันอยู่นู่นนะผู้ชมมันมีอะไรวะด้านนี้ มีอะไรเอาทางตันเว้ยแต่ไม่เป็นไรโดดข้าม อันนี้เหมือนจะเป็นอะไรเดี๋ยวสถานีตำรวจไทยบ้านโอ้ my god ทำไมตำรวจที่นี่อารมณ์ดีจังเลย ปืนช็อตไฟฟ้า นี่มันอะไรกันจับโจรล่อนี้เฮ้ยเดี๋ยว ใครวะเนี่ย จับโจรจับโจร แกเป็นโจรไหมให้จับเลยปืนช็อตไฟฟ้าช็อตเอาไปเกียร์คนได้ไหมวะ <laughs> อันนี้ร้านอะไรบ้านนาโภชนาการ เมื่อกี้ผมลาออกจากตำรวจเขาเด้งผมมาจุดเกิดเหมือนเดิมไหมท่านผู้ชม ไทยบ้านซิตี้อันนี้อะไรโรงพยาบาลไทยบ้านโรงพยาบาลแบบสมัยก่อนเลยนะเนี่ยสมัครงานได้ปะมันรักษาใจไหมโรงพยาบาลแล้วพนักงานส่งอาหารทำไมโดดขึ้นหลังคาเล่นวะมันว่างกันหรือไงวะนี่ไงร้านเพลินนี่ท่านผู้ชมเราจะมาดูกันแต่รู้สึกว่าก็ทำดีนะท่านผู้ชม วะน่าเล่นวะแต่ไม่มีรถให้เว้ยต้องน่าจะหาตังค์ซื้อแต่ผมไม่รู้ว่าซื้อตรงไหนใช่ไหมแกมาทำอะไรเนี่ยคุณตำรวจ เอ้า แล้วฉันนั่งอะไรวะเนี่ยร้านไม่มีนักร้องเหรอเดี๋ยวฉันเป็นนักร้องเองแกสนใจมาร้องเพลงกับฉันหล่อหน้าสวยอะไรของแกนะ <laughs> ร้านอาหารช่างเงียบเหงาเหลือเกินฉันเดินจนขาลากละแต่รู้สึกว่าไม่ได้ทำอะไรเงินก็เพิ่มหรือเปล่าวะด้านนู้นจะเป็นวัดนะท่านผู้ชมวัดกลางคืนนี่ดูหลอนๆนะอันนี้จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวไทยบ้านโอ้ไม่ฉันชอบเหลือเกินก๋วยเตี๋ยวหล่อเนี่ย สมัครงานได้ไหมอย่าบอกนะถูพื้นอีก ทำไมพนักงานทุกคนต้องเต้นอ๋อซื้อก๋วยเตี๋ยวไหนลองมากินสักอันดิ เย็นตาโฟก๋วยเตี๋ยวต้มยำก็ได้35 บาท ไปนั่งกินในร้านนะ โห กะละมังหนึ่งเลยเหรอพี่ โอ้กินแบบนี้ <laughs> คำเดียวหมดเลย เดี๋ยวบ้าเลยวะกินทั้งถ้วยเลย อันนี้ร้านอะไรวะ ร้านตัดผมอะ ลองส้มตำครับพี่ลองส้มตำเจ้าของร้านน่าจะไม่อยู่ แต่ด้านหน้าเราเดี๋ยวนะ ก่อนจะไปดูด้านหน้าตู้โทรศัพท์สมัยผมเป็นน่าจะเด็กน้อย สมัยนี้ไม่น่ามีแล้วนะถึงจะมีแต่ก็น่าจะโทรไม่ได้แล้วหรือเปล่า เฮ้ยอันนี้เป็นสนามอาชีวะว่ะโรงเรียนอาชีวะ หรือเปล่าค่ายมวยอะไรสอสนิทสิทธิ์ลิ้นเปีย โอ้ไม่สิทธิ์ลิ้นเปียเหรอเนี่ย สอสนิทแล้วมันต่อยกันยังไงวะไม่รู้จะเปลี่ยนชุดนักมวยได้นะก็ลองมาดู ร้านขายรถอยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหนวะเฮ้ยใครก็ได้บอกฉันทีร้านปืนเข้าได้ไหมวะปิดจ้าเจ้าของอกหักโดนทิ้ง โอ้ไม่แสกกลางยังโดนเทและปัดเปแบบแกจะเหลืออะไรเจ้าของร้าน โอ้แม่ผมกว้างออกมาแบบนี้เลยเหรอ เฮ้ยมีปั๊มน้ำมันด้วยผมเพิ่งเห็นว่ะ อะไรเนี่ยนึกว่าอยู่ญี่ปุ่นเสาเนี่ย ปั๊มเต่าทอง ไม่มีร้านส้มตำด้วยว่ะฉันจะกินส้มตำ หาส้มตำหน่อยครับส้มตำมีอะไรไหนส้มตำวะ ทำไมเล่นอยู่ดีๆเมาส์ไปอยู่อันกลางวะเนี่ยอ๋อฉันเอ้าเดี๋ยวเมาส์ค้างเฮ้ย เมาส์ฉันเอ้าไม่ได้กดชิปล็อกนะแต่กดออกมาเมนูมันไม่ค้างรีตัวดิเอาเลิกค้างละ ไหนมันร้านส้มตำดิ ไหนวะส้มตำ40 บาท ส้มตำกะละมังหนึ่งว่าละกินเข้าไปแซ่บอีหลีเด้อพี่น้องป้องไป อันนี้อะไร จำหน่ายปลานินไหนปลานินวะมีแต่แอปเปิล อันนี้อะไร ปั๊มน้ำมันแต่ไม่มีรถเลย ห้องน้ำชายหญิงผมอยากรู้ว่าร้านขายรถอยู่ไหนวะท่านผู้ชมวะให้มาวัดอะไรให้หลวงพี่เข้าร่วมธรรมะ
Wow.
โอ้ไม่สาธุสาธุเอาหัวโลนเลย สาธุสาธุ สาธุเลยโอ้มีพระมาบวชกับฉัน แล้วหน้าที่ของพระทำอะไรไปบิณฑบาตเหรอ ฉันสึกละ แต่เหมือนจะเห็นร้านขายรถแวบๆอยู่แถววัด ผมพนักงานส่งของแบบเยอะเลยส่งของน่าจะรายได้ดีนะท่านผู้ชมเนี่ยนี่ไงร้านขายรถหรือเปล่า
Wow.
สมัครงานได้ไหมแก นี่ไง โอ้โห บิ๊กไบค์ฉันเติมเอา เวฟ100คันละ49,000คันละราคาเท่าชีวิตจริงเลยไหม เวฟ125ใช่เวฟไหม จักรยาน5,000ผมมี400เออว่ะน่าสนใจท่านผู้ชมแมพเขาอนาคตน่าจะขยายออกไปหรือเปล่านี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ก็ดูน่าเล่นอยู่นะมันให้เราแบบหานั่นหานี่ใช่ไหมแต่ผมไม่มีอะไรนะมาเดินเล่นเฉยๆท่านผู้ชมทำงานก็น่าจะได้แบบเซเว่นกับพนักงาน ร้านกาแฟแล้วก็อะไรวะขนส่งนะน่าสนใจอยู่มันได้เงินเยอะแต่ผมมีเงิน400ไงมาเดินเล่นเฉยๆก็น่าจะอิ่มหนำสำราญละมีโรงเรียนเลโก้ผมยังชอบเลย รับสมัครเลโก้ เลโก้ เออว่ะ ไทยบ้านเรา สำหรับคนอีสานบ้านเฮาอย่างฉันก็ชอบละสิ map สไตล์นี้ ดูดิบรรยากาศมีตกเบ็ดด้วยเหรอมีตกปลาด้วยเหรอ มันจะปิดคลิปแล้วนะเนี่ยตกปลาได้เปล่า ตกไงวะไม่รู้ เออมีที่พักผ่อนหย่อนใจนั่งได้ปะตรงเนี้ย เออว่ะได้อยู่ เออถ้าใครอยากลองที่จะมาเล่นก็ลองมาเล่นดูผมว่าเขาน่าจะอัปเดตอะไรเข้ามามั้งเพราะว่าเห็นบางที่มันแบบอันเนี้ย น่าจะเป็น map คนไทยแหละใช่ไหมใช่ไหม คือใช่ใช่ใช่ มาท่านผู้ชมวันนี้ขอจบคลิปตรงนี้นะถ้าใครชอบฝากแล้วก็แชร์ subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วก็ผมบ๊ายบายเจอกันโอเค ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว